Hey, boss.
Hello.
Hey, boss.
You're too late. Why the hell am I waiting for you?
Hey, boss, please don't yell,
We should have started a long time ago.
but we just,
Well, we're here, aren't we?
I've had enough of you. Let's go.
Okay, boss, as you say so.
Okay, no problem. Let's do it.
Oh, there's guys in there. Hey, guys. Hey. They can't hear you. Oh, well, that's okay.
All right, I'll see you there. Don't keep me waiting.
Okay, I'm next. Uh-oh.
God, why are you so ungainly?
Hell, I didn't even realize how I fell.
Well, as usual,
All right, I'm out of here.
I'll be right there.
I think I'm okay.
Is good. Where am I? What the hell? All right, well, Oh, way out. What the hell is that?
Skibidi skibidi.
They're even here.
Skibidi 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 skibidi.
Oh, you're here. Where are we?
I paralyzed him, but it didn't last.
What the hell is this?
Come on, I'll show you something.
Okay.
โอ้เดี๋ยวนี้มี story ด้วยนะฮะ <laughs> จากเจ้าเกมนี้ แต่ว่าตัวละครมีหลายตัวนะฮะ แต่ว่าโทนเสียงที่มึงพากย์นี่เสียงเดียวกันเลยนะ <laughs> มึงใช้คนเดียวพากย์ใช่ไหมเนี่ยทางเกม <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นเกม Escape from Toilet นะฮะ Skibidi Escape from Toilet อันนี้เขาอัปเดตใหม่นะฮะ เรามีตัวเพิ่มมาแล้ว1ตัวนะฮะ ก็คือเป็นTV Man นะฮะ ปกติเราจะมีแค่ TV Woman นะ ตอนนี้เรามี TV Man เข้ามาแล้ว โอ้โห แล้วก็เขาอัปเดตด่านใหม่เข้ามาด้วยนะฮะ ไป เราไปดูกันนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ Backroom พี่หมีเล่นไปแล้วนะฮะ แล้วก็ด่านห้องน้ำเล่นไปแล้ว สภาเล่นไปแล้วนะฮะ Lady Lin เล่นไปแล้ว Metro เป็นด่านสุดท้ายที่เราเล่นไปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นด่าน door ที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่เนาะ ด่าน door ก็คือประตูนะฮะ มาถึงก็เจอประตูนะเอ๋ เปิดปั๊บเจอเลย เจอไอ้หัวส้วมเลยนะฮะ
Skibidi.
นี่ Skibidi ก่อน ห้องเปล่า โอ้มันวิ่งเร็วจังวะ มาหาพี่หมีเร็วมากเลยอ่ะ อุ้ย เกือบ เฮ้ย มันอยู่ในห้องได้ใช่ไหม เราไปล่อให้มันมาอยู่ในห้องดีกว่านะ มา อยู่ในห้องไป อุ้ยอุ้ยเกือบ ออกมาทำไมไอ้บ้า <laughs> มานี่มานี่ เข้ามา ห้องเบอร์9เบอร์9คืออะไรวะ อ้าว อ๋อต้องใช้ทิชชู่9อันนะฮะ โอ้โหรอบนี้เราต้องเก็บทิชชู่ เป็นเสมือนกับกุญแจนะฮะ ใหม่ เราเปิดไปทีละห้องแล้วกันโอ้ยนี่ไงทิชชู่1อัน ไงมีประตูหมายเลข1นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปต่อเลยดีกว่านะ ไป ไป เจอ ถ่ายรูปแล้วก็วิ่งเฮ้ยโอ้โหมีผีหัวส้วม เฮ้ยนี่ไงทิชชู่อันที่2เก็บ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เฮ้ยไปดีกว่า อุ้ย อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ <laughs> เดี๋ยว โอ้โหมี ไอหัวส้วมตาแดงด้วยเป็นส้วมสีดำ เดี๋ยวอย่าพึ่งสกิบิดินะฮะ อันที่3แล้วเราจะต้องไปหาประตูหมายเลข3อยู่ไหนประตูหมายเลข3นู่นเจอแล้ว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  แล้วก็ครับ อย่ามายุ่งกับฉัน ไอ้บ้า ว้ายมานี่มานี่ออกมานี่เลย มา โอ้ยขนลุกไว้ เอ้ยน่ากลัว โอ้ โอ้ย อุ๊ยอะไรอ่ะ เดี๋ยว มีสกิบิดิใส่แว่นด้วย <laughs> ยิงไม่ได้ มันใส่แว่นดำ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหมันฉลาดนะฮะ เจ้าหัวส้วม ใส่แว่นดำเพื่อที่ว่าจะได้ไม่โดนแฟลชของเรา ไงเจอแล้วหมายเลข4เอ้าหันหลังอีก แล้วประตูหมายเลข4มันอยู่ไหนวะน่า เยอะมากเลย หมายเลข4อยู่ไหน โอ้ ตรงนี้ไม่มีอุ้ย โอ้ย เยอะจัด นี่ไงเจอแล้วประตูหมายเลข4เดี๋ยวก่อนเราจะต้อง ล็อกเจ้าพวกตัวไว้ก่อน เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวก่อน มาพร้อมๆกันดิ โอ้โห ยากเย็นเหลือเกินนะฮะ อุ้ย <laughs> ขนลุก ได้ยินเสียงมัน skibidi skibidi แล้วขนลุกนะว้าย เดี๋ยว ปิด ว้าย ว้ายบ้าเอ้ย เยอะจัง ว้าย เยอะชิบเป่ง ประตูหมายเลข5อยู่ไหนนี่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่ไหน อุ้ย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  นี่ไงหมายเลข5ไอ้บ้าเอ้ย วิ่งวนอยู่ได้ เดี๋ยวปิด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 โอ้ย อุ้ย มึงจะเดินเร็วเกินไปแล้วไอ้บ้า ไอ้เวน แม่งวิ่งเร็วชิบหาย ตอนนี้หัวเริ่มอุ่นแล้วนะฮะ เริ่มหงุดหงิด คือเริ่มรู้สึกว่าเจ้าพวกสกิบิดิพวกนี้มันเริ่ม กวนตีนเราแล้วนะฮะ เริ่มที่จะหงุดหงิดกับมันแล้วคือตอนนี้ไม่กลัวนะครับหมั่นไส้แล้วตอนนี้ หายกลัวแล้วหมั่นไส้อยากกระทืบมัน แม่งกวนตีน เราฆ่าไม่ได้นะฮะเสียดาย ตบแม่งเลยนะฮะ ไอ้พวกเวร เล่นเกมแล้วหัวร้อนนะฮะแม่งวิ่งเร็วจริงๆมา มา มา เข้าห้องมา แล้วมึงเข้ามาทีละตัวทำไมวะ โอ้มันวิ่งหนีไป2ตัวนะฮะ นี่ไงเจอแล้ว เข้ามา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  7แล้ว แล้วเราก็ต้องไปเข้าประตู7นะฮะ ประตู7ไหนวะ นั่นไงประตู7เจอแล้ว โหนี้ห้องโล่งๆไม่มีอะไรมีเจ้าตัวนี้ตัวเดียว ขังไว้ มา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  เดี๋ยว ปิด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  เอ๊บ มานี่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  มานี่ ผู้เช่ารายใหม่ <laughs> มีห้องให้แกอยู่ อันนี้มีทิชชู่ไหมไม่มีนะฮะ แล้วก็ ไป ไม่ต้องมา ทิชชู่อยู่ไหนอีกอันหนึ่งอันที่8โอ้ยใส่แว่นอีก อุ้ยนี่ไงอันที่8วาย โอ้ยแล้วก็ทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย อันที่8ปิดประตูก่อน เราเข้าประตู8ได้แล้วนี่ไงโอ้เจอแล้ว อุ้ยได้ยินเสียง ปิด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  อีกอันเดียวนะฮะตอนนี้เก็บได้8อันแล้วว้ายโอ้อันสุดท้าย มานี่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  มีห้องให้แกอยู่แล้ว นะฮะ นี่ผู้เช่ารายใหม่ มานี่ มานี่ มา Welcome to apartment นะฮะ <laughs> เอาละ ตอนนี้ก็สะดวกนี่ขึ้นมานิดนึง จะเอ๊ะอุ้ยอุ้ยเกือบ ไปปิด <laughs> เดี๋ยว โอ้ยนี่ไง ออกมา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  นี่ อันสุดท้าย นี่นะ อ่าฮ่า ไปละ แล้วก็ประตูที่9นะฮะ ผมจำได้ว่ามันอยู่ตรงทางเข้าแรกเลย เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องไปตรงนู้น ใช่ไหม นี่แหละจำได้นะฮะทางไปทางนี้ อยู่ตรงทางที่เราเกิดเลย ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ไง ไปก่อน โอ้โหมาแล้วอ้าวเฮ้ย ทางไหนวะ เดี๋ยวอันนี้ห้องว่าง เปิดทิ้งไว้ นี่ก็ห้องว่างไฟสลัวด้วยปิด มีคน <laughs> ห้องนี้มีคนห้องนี้ล่ะ โอเคห้องว่างเปิดไว้ เดี๋ยวหลง ลูก้าอยู่ในนี้ปะวะ เฮ้ยจำไม่ได้อ่ะ นี่เหรอ ไม่ใช่นะฮะนี่ทะลุ ใช่ไหมอ๋อนี่ไงประตู9เปิด หุ้ย อะไรอ่ะ นั่นเพื่อนเรา ใช่ไหม666ไม่ เลขนี้ โหเพื่อนเราโดนฝังอยู่ในกำแพง ถ่ายรูปหน่อย เพื่อน ป้องเท่งไปยัง เฮ้ย <laughs> โอ้ยน่าสงสารเขานะฮะ เขาถูกฝังไว้ในกำแพงเลยอะ ระแวงเว้ยโอ้ มันสะดวกเกินไปนะฮะ มันสะดวกแบบแปลกๆสะดวกแบบน่ากลัว มันจะต้องมีอะไรแน่ๆเลย หลังประตูนี้จะมีอะไร ปั๊บอุ้ย เอ๊ะเฮ้ยจุ๊บเฮ้ย ทางให้กระโดดเหรอ ต้องลงไปใช่ไหม เอาวะ ลงก็ได้ว้า โอ้ยตกโถส้วม บึ้มเรียบร้อย โอ้เย่ผ่านแล้ว ข้อความนี้มาอีกแล้วนะฮะ Do you think this is the end of the game โหคุณคิดว่านี่เป็นจุดจบของเกมเหรอ ไม่ใช่นะฮะ And here it is not. A big update is already in development นะกำลังจะอัปเดตเร็วๆนี้นะฮะ New Skibidi Toilet ว้า ตอนนี้เราผ่านด่านดอไปที่เรียบร้อยนะฮะ นี่ เราจะต้องรอเขาอัปเดตด่านใหม่มาอีกครั้งหนึ่งนะ โอ้ รู้สึกว่า <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ คือตั้งแต่ด่านแรกมานะฮะ Backroom จนถึง Metro นะฮะ มันก็ไม่ได้ยากมากนะฮะ แต่พอมาถึงด่านดอนี่ โอ้โห เกมมันยากขึ้นแบบคูณ2คูณ3เลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็รอเขาอัปเดตใหม่นะครับ ในด่านต่อไปนะสำหรับคลิปนี้พี่หมีก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์พี่หมีนะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปของพี่หมีนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย